สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับนะครับผมเครื่อง เอช พี นะครับผมตัวนี้จะเป็น Hp Ink Tank นะครับ Wireless สี่หนึ่งห้า นะครับตัวนี้นะครับผมลูกค้าแจ้งมานะครับบอกว่าหัวพิมพ์ปริ้นแล้วมันเป็นเส้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะลอง print test ตัวหนังสือออกมาดูก่อนนะครับว่าหัวพิมพ์มัน เป็นในลักษณะไหนนะครับผม เดี๋ยวเราปริ้นดูก่อนนะครับผม สีแดงสีน้ำเงินสีเหลืองสีดำไม่ออกสักสีเลยนะครับผมเบื้องต้นเดี๋ยวเราจะลองถอดหัวพิมพ์นะครับออกมาทำความสะอาดนะครับผมหรือเอามาล้างดูก่อนนะครับผมเราก็เปิดฝานะครับแล้วก็เปิดตรงนี้นะครับผม ตลับนะครับมันจะขยับ นะครับผม ตรงนี้คือตลับหมึกนะครับผม เราขยับให้มันมาอยู่ตรงกลางนะครับตรงช่องถอดน้ำหมึกแล้วกดตรงนี้ลงนะครับผมตลับหมึกจะเด้งออกมานะครับแล้วกดท้ายตลับออกนะครับผมในลักษณะนี้นะครับ แบบนี้นะครับผม หลีกเลี่ยงการนะครับสัมผัสหน้าตลับโดยตรงนะครับผมสังเกตหัวพิมพ์นะครับมันแห้งเห็นไหมครับผมมันเป็นหมึกเหนียวๆนะครับผมเยิ้มนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะใช้นะครับผม ถ้าใครนะครับไม่มีน้ำยาล้างหัวพิมพ์นะครับให้ใช้น้ำอุ่นนะครับผมหรือน้ำเปล่านะครับ แช่ทำความสะอาดดูนะครับผมเพราะตรงนี้นะครับสังเกตเราซับดูนะครับมันออกแค่สีเดียวนะครับเห็นไหมตรงกลางนะครับ ตรงนี้หัวก็แห้งนะครับ แห้งมากนะครับผมตรงนี้เดี๋ยวผมจะใช้น้ำยาล้างหัวพิมพ์นะครับผมแช่หัวทิ้งไว้ดูนะครับว่าจะใช้งานได้หรือเปล่านะครับผม น้ำยาล้างหัวพิมพ์ตรงนี้นะครับผมจะใช้เวลาแช่ทิ้งไว้นะครับประมาณสักอ่า ครึ่งชั่วโมงนะครับผมแต่ถ้าใครนะครับที่ใช้น้ำอุ่นนะก็ใช้เวลาสักประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงนะ นะครับผมก็จะแช่ทิ้งไว้แบบนี้เลยนะครับผม พอแช่ทิ้งไว้เราก็รอนะครับคราวนี้ก็รอ นะครับรอให้มัน น้ำยาหรือน้ำอุ่นอ่ะมันซึมเข้าไปนะครับในตัวหัวพิมพ์นะครับผม แบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเราแช่ทิ้งไว้ก่อนนะครับประมาณครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเราค่อยมาเทสดูอีกรอบหนึ่งนะครับว่าหัวพิมพ์มันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับผม หลังจากที่ผมแช่น้ำยาล้างหัวพิมพ์ไว้แล้วนะครับผมประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับพอเรามาซับเนี่ยน้ำยาก็ออกนะครับผมหัวพิมพ์ก็ออกนะ เห็นไหมครับผม นะฮะจากนั้นเราก็เช็ดนะครับผมให้แห้งนะครับเช็ดหัวพิมพ์ให้แห้งทำความสะอาดหัวพิมพ์นะครับผม เดี๋ยวเราจะใส่เข้าตัว เครื่องคืนนะครับผมเห็นไหมครับ สีก็เริ่มออกนะครับผม เช็ดให้แห้งนะครับไม่งั้นมันจะทำให้เครื่องมองไม่เห็นตัวตลับหมึกนะครับผม เวลาใส่เข้าไปก็แล้วก็วางเข้าไปตรงๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันเป็นสีใครสีมันอยู่แล้วนะครับ วางเข้าไปก็ดันตูดขึ้นนะครับผม นะฮะ แบบนี้ครับแล้วก็ดันขึ้นนะครับจากนั้นก็กดตัวนี้ล็อกลงไปนะครับแบบนี้นะ จากนั้นผมก็ปิดเครื่องไว้นะครับแบบนี้ เดี๋ยวผมจะใช้คำสั่งล้างหัวพิมพ์นะครับผ่านตัวโปรแกรมของ Epson นะครับผม นะครับผมสั่งคำสั่งล้างหัวพิมพ์นะครับผ่านตัวเครื่องนะครับผม เครื่องก็กำลังทำการล้างหัวพิมพ์นะครับ เดี๋ยวรอดูว่า หลังจากที่เครื่องล้างหัวพิมพ์เสร็จแล้วมันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับผม เครื่องปริ้น เอช พี นะสำหรับผมนะครับอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับมัน การใช้งานเนี่ยปั๊มมันไม่เหมือนยี่ห้ออื่นนะครับผมการล้างหัวพิมพ์ผ่านตัวเครื่องพวกนี้ครับมันไม่ค่อยได้ผลสักเท่าไหร่นะความอันนี้เป็นเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผม ไม่เหมือนกับแบรนด์อื่นนะครับขั้นตอนนี้ก็รอสักประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับเดี๋ยวรอให้เครื่องนะครับ cleaning หรือทำงานเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเรามา test ดูไปพร้อมกันว่ามันจะพอใช้ได้ไหมนะครับผมอันนี้ก็รอก่อนนะครับ หลังจากที่เราสั่งล้างหัวพิมพ์ออกมาแล้วเดี๋ยวเราจะ test ดูนะครับผม ว่าหัวพิมพ์มันจะพอใช้ได้ไหมนะครับแต่ผมมองดูแล้วนะครับหัวพิมพ์น่าจะเสียเนาะเพราะว่าตั้งแต่ซื้อเครื่องมานะครับลูกค้ายังไม่เคยเปลี่ยนหัวพิมพ์นะครับผม แล้วเราก็จะลองปริ้น มาดูแล้วกันว่าหลังจากที่เราใช้งานไปแล้วเนี่ยมัน เป็นไงบ้างนะครับผม ล้างหัวพิมพ์แช่หัวพิมพ์ไปแล้วนะครับผม ปกติถ้าเป็นของเครื่อง เอช พี เนี่ยส่วนมากถ้าหัวพิมพ์มันไม่ออกหรือมันเสียส่วนมากมันจะเสื่อมตามอายุการใช้งานนะครับผม ตรงนี้ถ้าล้างออกมาแล้วไม่หายก็ต้องแจ้งลูกค้าเปลี่ยนหัวพิมพ์นะครับผม เหมือนเดิมนะครับผม ก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่หัวพิมพ์นะครับผมก็ เสียตามการใช้งาน นะครับเพราะว่าถึงจะมีแท้งนะครับที่ต่อมาจากศูนย์ก็จริงนะครับแต่หัวพิมพ์เนี่ยมันก็เสื่อมตามอายุได้นะครับเพราะ ของ เอช พี เนี่ยหัวพิมพ์กับตลับนะครับมันจะอยู่ด้วยกันนะครับเวลาเสียมันจะเป็นต้องเปลี่ยนนะเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนหัวพิมพ์ให้ลูกค้าไปนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาดูตอนเราเปลี่ยนนะครับว่าหลังจากที่เราเปลี่ยนไปแล้วนะครับมันจะ เป็นแบบไหนการเปลี่ยนหัวพิมพ์เปลี่ยนยังไงนะครับผม อ่าเดี๋ยวตอนนี้เราจะเปลี่ยนหัวพิมพ์นะก็กดลงนะครับกดตัวนี้ลงนะครับตัวนี้มันจะเด้งขึ้นนะครับจากนั้นเรากดหัวพิมพ์ลงนะ แล้วก็ถอดหัวพิมพ์ออกมานะ ครับ อันนี้คือหัวพิมพ์ที่เราซื้อมานะครับผมเขาจะขายเป็นคู่นะครับผม นี่นะครับเราก็ฉีกนะครับผม หัวพิมพ์เขาจะเจาะรูมาอยู่แล้วนะครับในลักษณะนี้นะครับผม เราก็ถอดตรงนี้ขึ้นนะครับผมถอดออกแล้วก็แกะตรงนี้ด้วยนะครับผม นะครับแล้วก็เอาใส่นะครับสีดำนะครับผม นี่ก็จะเป็นสีก็เหมือนกันนะครับผม เราก็ถอดตัวนี้ขึ้นนะครับถอดออกนะฮะแล้วก็ แกะนะครับผม แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับผม พอเราใส่เข้าไปเนี่ยเราก็ดันตูดมันขึ้นนะครับมันจะล็อกแล้วก็กดตรงนี้ลงนะครับผม เดี๋ยวจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาลองปริ้นดูนะครับว่า หลังจากที่เรานะครับเปลี่ยนหัวไปแล้วเนี่ยนะฮะการใช้งานมันจะเป็นยังไงนะครับหัวจะออกไหมนะครับเพราะว่ามันต้องปริ้น test ทุกครั้งนะครับเพราะปกติหัวใหม่มันก็มีโอกาสเสียได้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมจะใส่กระดาษเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราจะลองสั่งพิมพ์ดูนะครับผมต้อง test หัวพิมพ์ทุกครั้งนะครับเวลาเราเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับเพราะว่าบางทีนะครับหัวพิมพ์เนี่ย หัวใหม่มันก็อาจจะมีปัญหาได้นะครับผม เครื่องกำลังทำงานอยู่นะครับผม อันนี้คือหัวพิมพ์เก่านะครับ ที่มันเสียนะฮะบางทีมันเสียตาม สภาพนะครับเขาเรียกว่า เสียตามอายุการใช้งานนะครับผม เครื่องปริ้น เอช พี ผมมองว่าเป็นยี่ห้อเดียวที่ มันมีปัญหาแบบจุกจิกค่อนข้างที่จะเยอะนะสำหรับผมนะครับเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผม อ่าอันนี้ก็เรียบร้อยนะครับในการเปลี่ยนหัวพิมพ์นะครับผมเครื่องก็ใช้งานได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับหลังจากที่เราเปลี่ยนหัวพิมพ์ไปนะครับผม นี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมเครื่อง เอช พี นะครับผม Wireless สี่หนึ่งห้านะครับผมหัวพิมพ์เสียนะครับผมอันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนหัวพิมพ์และการตรวจเช็คเครื่องเบื้องต้นนะครับผมถ้ามีประโยชน์ยังไงฝากพี่ๆเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ